พระเจ้ามีจริงไหมทำไมศาสนาอื่นถึงบอกว่า ถ้าไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นั่นเป็นความเห็นของเขาไง ผู้เจ้าแย้ง ความเห็นตรงนี้กับลัทธิอื่นในครั้งพุทธกาลยังไงรู้ไหม ลัทธิอื่นเขาก็มีเขาบอกโอ้ พรหมสร้างโลกอิศวรสร้างโลกบ้างพรหมบันดาลทุกอย่างนะ ยุคนี้ก็ว่ามีพระเจ้าบ้างมีอะไรบ้างยุคก่อนเขาก็มีพรหมสร้างโลกเนี่ยพรหม รู้ทุกเรื่องสั่งทุกเรื่องมนุษย์จะเป็นอะไรทำอะไรยังไงพรหมสั่งทุกเรื่อง พระเจ้าบอกถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ แสดงว่าพระเจ้าของ เธอก็ไม่ดีสิเพราะอะไรรู้ไหม เวลาเธอไปทำปาณาติบาตไปทำอทินนาทานไปทำกาเมสุมิจฉาจาร ก็แสดงว่าพระพรหมสั่งเธอพระเจ้าสั่งเธอให้ไปฆ่าไปขโมยเขาสิแสดงว่าพระเจ้าเธอไม่ดีเพราะพระเจ้าเธอสั่งทุกอย่างใช่ไหม เนี่ย พระเจ้าเอามุมนี้มาพูดเนี่ยบอกเนี่ยเธอพิจารณาให้ดีนะใครคิดว่ามีใครดลบันดาลอะไรนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง คิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลหรือสิ่งอื่นบันดาล ก็เลยมีคนไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์อะไรตจิปาถะเพราะคิดว่าโอ้อะไรดลบันดาลให้เราได้ ไม่มีกรรมเท่านั้น นะ